วิวมองว่าคำศัพท์เนี่ยสำคัญที่สุดเลยในการสอบ HSK 5 เพราะว่า grammar เนี่ยมันก็จะยังเหมือนกับของ HSK 4 อยู่ มีเพียงแค่บางอันมัน grammar เนาะที่เขาเปลี่ยนจากคำศัพท์ที่เราเคยเจอใน HSK 3 HSK 4 เนี่ยเปลี่ยนคำศัพท์ให้มันมีความเป็นทางการมากขึ้นเป็นภาษาเขียนมากขึ้น แต่ว่าการใช้กฎการใช้แล้วก็โครงสร้างประโยคเนี่ยเหมือนเดิมเลยเปลี่ยนแค่คำศัพท์เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคำศัพท์ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยตอนที่วิวเตรียมสอบ HSK 5 เนี่ยก็เลยทุ่มเทกับคำศัพท์มากกว่าอย่างอื่นเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเรารู้คำศัพท์อย่าง part เนี้ยให้เราเอาคำศัพท์ใน A B C D เนาะเลือกว่าเราจะต้องเอาคำศัพท์ไหนเนี่ยไปเติมในช่องว่าง แล้วคำศัพท์ A ถึง D เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความหมายแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งเรารู้คำศัพท์มากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งตัด choice ได้มากขึ้นเท่านั้นคำศัพท์สำคัญมากค่ะทุกคนท่องได้ก็ท่องทุกวันนะคะ ตอนนั้นที่ใช้อ่านศัพท์เนี่ยจะมีอยู่2เล่ม มาดูเล่มแรกกันก่อนเล่มแรกที่ใช้ก็คือเล่มนี้เลยค่ะ เก่งศัพท์กับประโยคระดับ HSK 5 เล่มนี้เนี่ยมันดีมากเลยทุกคนเดี๋ยวเปิดให้ดูอย่างข้างในอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมว่า ตรงเนี้ยเขาก็จะบอกคำศัพท์เนาะเป็นคำศัพท์แล้วก็มีหน้าที่ของคำศัพท์ให้ด้วยว่าเป็นคำนามคำกริยาอะไรอย่างนี้แล้วก็มีคำแปลให้ด้วยมียกตัวอย่างประโยคให้ด้วย ซึ่งวิวมองว่าการจำคำศัพท์แบบจำเป็นประโยคอ่ะมันดีกว่าท่องศัพท์ท่องแค่ตัวจีนกับคำแปลเฉยๆ เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้ว่าคำศัพท์แบบนี้มันควรจะเอาไปใช้ในสถานการณ์แบบไหน แล้วก็มันมีวิธีการใช้ยังไง เราก็จะได้จำเป็น pattern นั้นไปเลย พอตอนที่เราเอาไปแต่งเรื่องในนี้ถ้าเราเจอเราก็จะได้จำได้ว่าโอ้คำนี้มันใช้ใน pattern แบบนี้ มันวางประมาณอยู่ตรงนี้ของประโยค เล่มนี้นะคะ ราคาก็จะ 255 บาท ตอนนั้นวิวซื้อมาที่ B2S ค่ะ คิดว่าในออนไลน์น่าจะมีขายกันเยอะ ก็ลองไปหาซื้อดูได้ดีมาก แล้วก็เล่มต่อมาที่วิวใช้อ่านนะคะ ก็คือเล่มนี้ค่ะเป็นเล่มคำศัพท์เหมือนกันอย่างเช่นในนี้เขาก็จะมีบทความมาให้เราอ่าน ยาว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 มีบทความให้เราอ่าน แล้วก็ในบทความเนี่ยเขาก็จะมีเห็นปะมีบอกด้วยว่าคำนี้เป็นคำศัพท์ใหม่ของ HSK 5 เนี่ยเขาก็จะเขียนพินอินกำกับไว้ให้ข้างบน พอเราเปิดมาอ่านบทความจบแล้วเนี่ยเขาก็จะมีอธิบายคำศัพท์ให้เรา แต่ว่าเล่มนี้ไม่มีเขียนภาษาอังกฤษนะทุกคน เป็นจีนแปลจีนหมดเลย ก็ดีไงทำให้เราแบบรู้จีนรู้จีนรู้จีนเข้าไปอีก เนี่ยแล้วเขาก็จะมีตัวอย่างประโยคแล้วก็บอกว่าคำศัพท์นี้มันมีความหมายอะไรบ้างยกตัวอย่างประโยคใดๆมาให้ แล้วก็มีบอกกำกับด้วยว่าคำศัพท์เนี้ยมันมาจาก HSK 4 หรือว่าเป็นคำศัพท์ของ HSK 5 แล้วทีนี้พอเราอ่านคำศัพท์จบใช่ไหมคะทุกคนเขาก็จะมี test เราค่ะ เป็นเลี่ยนสีข้างล่างก็ให้เราเอาคำศัพท์เนี่ยไปเติมในข้อของเขาที่เขาให้มาอย่างนี้ แล้วก็มีคำศัพท์เพิ่มนิดนึงก็จะมีบอกด้วยว่าคำศัพท์หรือว่า grammar สองตัวเนี้ยที่มันคล้ายๆกันเนี่ย熟悉กับ熟练เนี่ยมันต่างกันยังไงเขาก็จะมีบอกด้วย ซึ่งอันเนี้ยดีมากหรืออย่างเนี้ยเห็นไหม特色กับ特点ต่างกันยังไง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ดีมากทุกคน มีทั้งบอกคำศัพท์ มีบทความ มีอธิบายคำศัพท์ มีแบบฝึกหัดคำศัพท์ให้เราทำแล้วก็มีบอกเราด้วยว่าคำศัพท์สองคำนี้หรือว่า grammar สองอันนี้ที่คล้ายๆกันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเล่มนี้วิวได้มาในราคาน่าจะเกือบ600 บาท ก็ตอนนั้นไปแข่งภาษาจีนที่ไหนสักแห่งนี่แหละ แล้วก็เปิดประตูออกมา แล้วก็เจอว่ามันมีบูธขายหนังสือภาษาจีนอยู่ก็ไปเปิดแล้วก็ชอบเล่มนี้มากเลย แล้วก็เลยสอยมา ไม่รู้ว่าในออนไลน์มีขายหรือเปล่าทุกคนลองไปหาดูกันได้นะคะ แต่จะบอกว่ามันดีมาก ถ้าซื้อได้ก็ซื้อค่ะ เพราะว่าดีมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็พอเราอ่านศัพท์ท่องศัพท์ไปทุกวันทุกวันใช่ไหมคะวิวก็จะจดคำศัพท์ออกมาคำศัพท์ที่วิวไม่รู้เนี่ยก็จะเอาสมุดโน้ตมาเล่มหนึ่งแล้วก็จดคำศัพท์คำแปลแล้วก็ยกตัวอย่างประโยคไว้ด้านข้าง ทีนี้พอเราไปโรงเรียนเนี่ยเราก็เอาสมุดเล่มนั้นไปด้วย แล้วก็ไปอ่านเวลาที่ตอนไหนมีคาบว่างเนาะหรือว่าครูยังไม่เข้าเงี้ยเวลาว่างๆเราก็จะเอามาอ่านมาอ่านมาอ่าน แล้วก็บางทีก็จะให้เพื่อนช่วยถามเราด้วย แบบว่าให้เพื่อนมาทดสอบเราว่าเราจำได้หรือเปล่า เพราะว่าเราก็อยู่ในห้องศิลป์จีนเนาะเพื่อนก็เรียนภาษาจีนมาเหมือนกันฉะนั้นเพื่อนก็อ่านพินอินออกค่ะ ก็ให้เพื่อนอะทดสอบเรา ทีนี้พอวันที่ใกล้จะสอบอะ2-3วันก่อนสอบจริงก็จะทำ flashcard ค่ะ ใน flashcard เนี่ยก็จะรวบรวมคำศัพท์ที่ ท่องแล้วก็จำไม่ได้อะท่องแล้วท่องอีกก็จำไม่ได้คำศัพท์ที่แบบจำไม่ได้สักทีอย่างเงี้ยก็จะเอามาจดไว้ในนี้ แล้วก็ตอนวันที่ไปสอบเนาะตอนนั่งอยู่ในรถเนี่ยก็จะนั่งท่องแต่ flashcard อย่างเดียวเลย แล้วก็ให้แม่เนี่ยแหละช่วยในรถให้แม่ช่วยอ่านถามทดสอบเรา แม่ก็อ่านผิดอ่านถูกนั่นแหละ เพราะว่าเขาก็อ่านพินอินไม่ออกเนาะก็นั่นแหละอ่านอ่านไป <laughs> แล้วก็เดาๆไปเอ๊ะใช่คำนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ช่วยได้มากเหมือนกันก็นั่นแหละอย่างที่บอกคำศัพท์สำคัญมาก เพราะฉะนั้นยิ่งรู้คำศัพท์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีค่ะทุกคนในการสอบ HSK 5 ทีนี้มาในส่วนของข้อสอบนะคะวิใช้เป็นหนังสือเล่มนี้ ไม่มีเปิดให้ดูเพราะว่าขายไปแล้วค่ะ เล่มนี้ดีมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นเล่มฉบับภาษาไทยเนาะแล้วข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมีอธิบายภาษาไทยด้วยว่าข้อนี้ตอบอะไร แล้วก็ทำไมตอบข้อนี้ แล้วก็ แปลเป็นภาษาไทยให้ด้วยว่า choice นี้แปลว่าอะไรเลยแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาเปิดดิกเนาะคือดีมาก แนะนำเล่มนี้ชอบมาก แล้วก็ความยากเนี่ยก็ใกล้เคียงกับข้อสอบจริงอยู่เล่มนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นน่าจะรู้จักแหละมีขายทั่วไปเยอะมากวิวได้มาจาก B2S อีกแล้วน่าจะประมาณ 450 หรือเปล่า 400 กว่าๆนี่แหละจำราคา ไม่ค่อยได้ แต่น่าจะประมาณนี้แหละ แล้วก็วันไหนที่เราเบื่อแล้วอะเราแบบเราอ่านมาเยอะแล้วอ่านบทความอ่านคำศัพท์ทำข้อสอบรู้สึกเบื่อมากวิวก็จะอ่านนิยายค่ะทุกคนอาจจะเป็นนิยายจีนหรือว่าการ์ตูนภาษาจีนอย่างเช่นตอนนั้นที่อ่านเนี่ยก็อ่านเนี่ยA Love So Beautiful เนาะที่เป็นหูอี้เทียนกับเฉินเย่เล่นก็คือน่ารักนั่นแหละ แล้วก็อ่านไปพักผ่อนหย่อนใจ เพราะว่า เบื่อกับการทำข้อสอบเนาะแล้วก็ต้องการที่จะหาอะไรเพื่อผ่อนคลายเราบ้าง แต่ก็ต้องได้ความรู้ไปในตัวอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกที่จะอ่านหนังสือหรือว่าการ์ตูนภาษาจีนเอา เพราะว่าคำศัพท์ในนั้นนะมันก็จะยังเป็นคำศัพท์ใน HSK5 เนาะก็เจอคำศัพท์ที่เราท่องมาทั้งนั้นเลยเยอะแยะมากมาย ก็อ่านไปอ่านไปอ่านไปจนทุกวันนี้ก็ก่อร่างสร้างรางของตัวเองนะคะทุกคนก็เข้าไปดูได้นะคะสำหรับใครที่อยากหานิยายอ่านนะคะ เข้าไปดูในนี้ได้ จบแล้วหมดแล้วทุกคนก็มีแค่นี้แหละ ถ้าเป็นหนังสือคำศัพท์ใช่ไหมก็แนะนำ2เล่มมีเล่มนี้ แล้วก็เล่มนี้2เล่มคำศัพท์ แล้วก็ไปทำ flashcard กันนะคะทุกคนไอเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะคะ เราจะเอากระดาษแข็งหรือว่ากระดาษอะไรก็ได้กระดาษธรรมดามาตัดตัดตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็เขียนคำศัพท์ลงไปก็ได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อ แล้วก็เล่มที่เป็นทำข้อสอบเนาะก็จะเป็นเล่มใบไม้เล่มนี้ฉบับแปลภาษาไทย แล้วก็เวลาว่างๆก็เอานิยายมาอ่านเล่นๆ หมดแล้วทุกคน ถ้าสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับหนังสือภาษาจีน หรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับภาษาจีนการสอบอะไรใด ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเราก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ 再见。